เทพเจ้านะครับให้การโชคลาภนั่นเองนะครับ
ค่ะ
ในช่วงเช้านี้นะครับในส่วนก็ใครมีเชื้อสายจีนนะครับก็ แจกอั่งเปาได้นะ
พี่น้องประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหาร ส่วนจังหวัดสุโขทัยในวันเสาร์ที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่าน
ส่วนจังหวัดสุโขทัย เพื่อให้ประชาชนชาวสุโขทัยที่มีสิทธิ์เลือกตั้งในวันเสาร์ที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 กิจกรรมในวันนี้จัดขึ้นเพื่อประชาสัมพันธ์ และรณรงค์เชิญชวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ได้ไปใช้สิทธิการเลือกตั้งทุกท่านปฏิบัติภารกิจในวันนี้ได้สำเร็จและบรรลุวัตถุประสงค์ตามที่ตั้งไว้ทุกประการ
ดังๆลูก
สี่
4
สาม
3อาชีวะดังๆหน่อย
สอง
2 1ว้าว
หนึ่ง ค่ะ
หย่อนไปแล้วท่านผอ.กกต.จังหวัดเชิญครับ
ค่ะที่สอง ค่ะ
ท่านปลัดจังหวัดครับท่านปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยอยู่ตรงไหนเอ่ย ขึ้นไปยังครับ
อยู่นี่ค่ะ
ครับผม
ค่ะ ค่ะเรียนเชิญเลยค่ะ
ครับผม
มีบัตรอยู่ในมือ
หย่อนลงไปแล้วท่านขวัญเมืองคุ้งวาลี
ค่ะนี่
นะครับในส่วนของผู้ตรวจการนะครับหัวหน้าส่วนราชการและก็ท่าน
ค่ะ นายก
ทัศสอนดอนพินทานะครับ
นายกเทศมนตรีนะคะเมืองสุโขทัยธานีค่ะ
ครับท่านเขตพงศ์กุรณศิริครับ
ค่ะ
หย่อนใช้สิทธิ์ในครั้งนี้นะครับเป็น sample ในการหย่อนลงไปนะครับเพื่อให้ทุกๆท่านได้เห็นนะครับ จังหวัดสุโขทัยและจังหวัดสุโขทัยนะครับเรามีการรณรงค์ในส่วนของโค้งสุดท้ายเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยครับ
ค่ะ
ครับผม
ใจเย็นๆนะคะตอนนี้ค่ะ
<laughs> วันนี้ต้อนรับตรุษจีนด้วยนะครับซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้
นะคะแล้วก็เดินตรงไปนะคะยูเทิร์นนะคะที่วงเวียนหอนาฬิกาแล้วก็จะวก นะคะเพราะว่าไปร่วมกันรณรงค์นะคะออกไป